หวัดดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจดวงก็มีข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง อัปเดตในส่วนของ เพลงน้องยูริโตเกียวมิวสิกพี่น้อง ล่าสุด ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ออกมาโพสต์เนาะโอ้ย บอดน้ำตาสิไหลว่าซั่นว่า หนึ่งในมาแรงจนได้เนาะยูริเอ้ยว่าซั่น ล่าสุดพี่น้อง ห้าแสนสองหมื่นกว่าวิวแล้วพี่น้อง เพลงแฟนแนวใด ของน้องยูริพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นแบบใดหลังจากที่ได้ฟังเพลงแฟนแนวใดของน้องยูริแล้วพี่น้องก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเจดวงใดพี่น้อง ม่วนขนาดใดหรือว่าอยากสิติชมแนะนำอีหยังทางโตเกียวมิวสิกบ่ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้จ้า อ่าล่าสุดพี่น้องในส่วนของ ทาง น้องยูริเนาะเพิ่นก็กำลังปังๆฮอตเลยช่วงนี้สิได้เตรียมออกรายการทีวีสามรายการจวดจวดว่าซั่นว่า ปล่อยไปอัดเทปเองเลยเด้อบอสบ่ไปนำบ่ได้ไปประกบนำนะจ้าว่าซั่นว่า อันนี้ก็ทาง อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่น ออกมา อัปเดตความฮอตของน้องยูริจ้าก็สิได้ไปออกรายการ สามรายการรายการทีวีพี่น้องก็ท่าเบิ่งกันว่าเป็นรายการอิหยังพี่น้อง ดัง ปังอีหลีน้องยูริโตเกียวมิวสิก ทางแฟนเพจเพิ่นกะแฟนคลับ เอฟ ซี น้องยูริเนาะเพิ่นก็ว่า ยินดีกับน้องยูริจริงๆเพชรแท้ไม่ต้องเจียระไนมากแค่ล้างน้ำประกายก็ส่องแสงปังๆเด้อลูก ยูริค่ายโตเกียวว่าซั่นอันนี้ก็เป็นทาง เอฟ ซี เพิ่นมาเม้น แสดงความยินดีพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่า นี่แหละคำว่าศิลปินต้องมีผลงานแสดงเด่นชัด องค์ประกอบครบอ่อนน้อมไม่โอ้อวดไม่สร้างปัญหาไม่ยกตนข่มท่าน พ่อแม่บอกสอนมาดี ไม่ใช่โอ้อวด วงเล็บบางคนว่าซั่นว่าพี่น้องร้องขอแต่เงินเพื่อมาโชว์มาอวดมาข่มคนอื่น ศิลปินของแท้เขาโชว์ผลงานจ้าขอชื่นชมน้องยูริ คนเก่งมีพรสวรรค์มีบอสดีทีมงานดี โชคดีจ้าเพิ่นว่าอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี พี่น้อง บางท่านก็ว่าดังข้ามคืนอีหลีบอสน้ำตาไหลตามขนลุกว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด เอฟ ซี เพิ่นก็สนับสนุน แต่ละคนแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะท่านเพิ่นก็ว่าม่วนคักเด้อข่อยละฟังเบิดมื้อเบิดเว็นว่าซั่นว่าพี่น้อง ม่วนอีหลีล่ะมันก็ติดหูคือว่าเนาะ ฟังแล้วก็รู้สึกแบบว่า อินไปนำเพลงน่ะนะ บางท่านก็บอกว่าทุกคนที่มาอยู่โตเกียวมิวสิก บอสบิ๊กเห็นพรสวรรค์แต่ละคน มองออกว่ามีของ ปล่อยกันออกมาให้เต็มที่นะลูกๆ อยู่โตเกียวมิวสิกไม่มีอับจน มีแต่จะรวย รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่ามีบอสที่มีสมองอัจฉริยะ คิดงานเก่ง เกินเบอร์ แถมซื่อสัตย์และจริงใจกับคนรอบข้างอีกต่างหากว่าซั่นว่า ป๊าดอีหลีพี่น้อง คอนเซปต์อีหลีเลย เข้ากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลย ในตรงนี้ที่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาเนาะ ซื่อสัตย์และจริงใจกับคนรอบข้าง เว้าอีกก็ถูกอีกเนาะพี่น้องว่าบ่ แม่นความเพิ่นว่าอีหลี พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นแฟนแนวใด แต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก ก็จะเป็นแฟนคลับที่น่ารักติดตามให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตลอดไปจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงกามีข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังแค่นี้ก่อนเด้อ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า